อ่ะตอนนี้นนุชพามาที่ต้นอะไร เอ่ย
เอ่อกล้วยทิพรส
<laughs> กล้วยนี้มีสี่ชื่อที่เขาเรียกกัน
อ่ามีทิพรส
อ่า
เทพรส พาโล
อ่า
อ่า
เล็บช้างกุด
เล็บช้างกุด
อ่าทำไมถึงเรียกเล็บช้างกุดเลยมันเหมือนเล็บช้างใช่ไหม
เอาเขาบอกมันเหมือนเล็บช้างที่มันแบบ
ลูกใหญ่มากเลยเนาะ
มันลูกใหญ่แล้วมันไม่มีอะไรนะจุกเล็กๆเหมือน
อ่า ไม่ไม่มีจุกตรงตรงปลายลูกเห็นไหมลูกเหลี่ยมๆ
เออมันออกมาเป็นแบบนี้เลย
อันนี้คือยังโตไม่เต็มที่เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ลูกสวยมากเลย ลักษณะลูกสวยมากเลยนะทุกคน
แต่สวยสวย อันนี้
จริงๆแล้วเราอยากเอาบันไดปีนขึ้นไปเนาะให้
ใช่มันจะได้
ให้อนุชาขึ้นไปดูชัดๆข้างบน
เห็นชัดไง เออ
อ่าเนี่ยเนี่ย กี่ลูกลูกเยอะลูกใหญ่มาก
อันนี้พออันนี้พอคนในสวนอยู่
<laughs> พออยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะเกินอยู่ลูกนึง
โอ้เยอะอยู่เนาะมันมันเหมือนได้สามหวีทุกคนนะเขา ออกผลได้สองแบบใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้จะออกแบบมีปี
อ่า มาพูดให้เพื่อนๆฟังหน่อย เออ
กับไม่มีปีนะคะ
เออเอาใหม่มีอะไรนะ
อ่าจะออก ผลสองแบบคือเนี่ยแบบเนี้ยไม่มีปี
อ่า ไม่มีปีนะทุกคน อันนี้คือเหมือนได้สามหวี
อ่า
แต่ว่าไม่ตรงปลายไม่มีปี
อ่า อีกแบบนี้ก็คือมีปีเหมือนกล้วยทั่วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยายให้ดู เออเดี๋ยวขยายให้ดูนี่เห็นไหมปีเห็นไหมลูกใหญ่มาก
แต่ก็จะลูกใหญ่เหมือนกัน อ่า
แต่ถ้ามี แต่ถ้ามีถ้ามีปลีนะเขาบอกว่าผลมันจะได้เยอะกว่านี้ ลูกมันจะเล็กลงกว่านี้หน่อยนึง เพราะอันนี้เวลาสุกอ่ะ
อ๋อ
บางลูก ใหญ่ได้ถึงครึ่งกิโล
ไม่เคยเห็นไงนี่แหละครั้งแรก
แล้วเราก็ไม่เคยเห็นนี่ก็ครั้งแรกของเราเนาะเออครั้งแรกเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนมาดูไปพร้อม ๆ กัน อ่า แต่ว่าเรามีหน่อขายแล้วนะ <laughs> มีหน่อขายแล้วนะทุกคนอ่ะมาดูหน่อกันเนี่ยขายของขายของ
มี ขายค่ะ
ให้เวลาขายของ
ขายเก่งนี่ค่ะแบบนี้เลย
นี่ อ่ะ อันนี้สองร้อยเก้าสิบนะ
นี่แบบนี้เลยค่ะ
หน่อสองร้อยเก้าสิบรวมส่ง
นี่แบบนี้เลยนะหน่อ
อ่า
อืม
เนี่ยหน่อละสองร้อยเก้าสิบบาทรวมส่ง
ใช่ค่ะ
มีประมาณหกหน่อ
ใช่
อ่า ถ้าใครสนใจมีหกหน่อใช่
สอบถามเข้ามานะคะ
ถ้าเกิดมันสูงมากเกินไปเราก็ตัดเองเหมือนเดิมเนาะอ่า
เหมือนเดิมค่ะตัดสี่สิบเซน
กล้วยมันปลูกง่ายนะทุกคนให้เพื่อนให้เพื่อนรู้ว่ากล้วยมันปลูกง่ายแล้วมันอ่า
ใช่ค่ะ ใช่
ยังไงมันก็มันก็ติดอ่ะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครสนใจที่จะปลูกกล้วย
ก็ครับ
ทิพรสอ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่าถ้า อ่า ถ้าถ้าถ้าออกแบบแบบไม่มีปีเนี้ยเขาให้เรียกเทพรส
อ๋อ
แต่ถ้ามีปีเขาเรียกทิพรสเขาบอกอย่างนี้นะ
อันนี้ไม่รู้เรื่อง
เอออันนี้เออเราก็เราก็รอดูไปพร้อมกันว่าในกอนี้นั่นน่ะต้นถัดไปเห็นไหมเขากำลังจะออกแล้ว
อืมนี่ก็มาดูว่ามันจะมีปีไหม
เออ มันจะมีปีไหมในในหนึ่งต้นนี้เออ
ใช่ อ๋อ
แต่ลูกใหญ่มากทุกคนเรามาดูไปพร้อมกันว่า
ถ้าเวลา
เราไม่ใส่ปุ๋ยเนี่ย <laughs> นี่คือเราเอาเอาน้ำ
เออ เนี่ยใช้แต่น้ำที่ปลา
น้ำจากบ่อปลาเรา
นี่บ่อปลาเลย
เออบ่อปลาเรานี่
น้ำตรงนี้เลย
ก็คือคลองที่เราขุดเล็กๆนั่นแหละก็คือ
ใช่
น้ำนี้มันจะซึมออกมาใส่ต้นกล้วยนะคนเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวมาดูกันว่าหนึ่งลูกของเรา จะถึง ครึ่งกิโลไหม
ใช่เพราะว่านี่มันยังโตไม่เต็มที่
<laughs> แต่ใช่ยังไม่เต็มที่ยังเป็นเหลี่ยมเล็กๆอยู่เนาะอ่ะคนถ้าใครสนใจเอาขายของหน่อยแอดนนุชขายของหน่อย
มันต้องใหญ่ไม่ใหญ่ ใครสนใจนะคะหน่อกล้วย
<coughs> อืม
หนึ่งหน่อเท่าไหร่นะสองร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทรวมส่ง อ่า
สนใจสอบถามรายละเอียดเดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิป
อ่า มีหกหน่อนะเรามีหกหน่อ
นะคะมีหกหน่อค่ะ
โอเค
สั่งเข้ามาได้นะคะคลิปนี้ก็บ๊ายบาย